สติกเกอร์ สติกเกอร์เหรอคะ
อืม สติกเกอร์
เอาถ่านเหรอ
ฮะ
น่ารักดีนะถ่าน20 บาทเผื่อไว้ไปใส่อะไรแบบเนี้ย
ไม่ตอนนั้นเราเอาถ่านไงแต่มันเล็กกว่านี้
ของเล่น ของเล่นกระจุ๋มกระจิ๋มไก่โอ๊ก อ้าวไม่ร้อง ไม่ร้องแต่ตัวใหญ่ร้องนะ
สงสัยอันนี้จะให้หนูชอบ อันนี้อะไรอ่ะ
ของเด็กเล่น
อันนี้อะไรเนี่ย
อันแบบหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็ สาม
อันนี้เอาได้ไหม20
ได้ไหม
บาท
ได้แต่ว่าอยู่ในหมวด
สี่
ได้สองชิ้น
ไม่ใช่โจรเหรอ ไม่ใช่โจรอยากซื้อเหรอ
ABC อ่ะสนใจ ABC อ่ะลูก
ไม่อันเนี้ย
อ๋อ
ดู
อวัยวะใช่ไหม
อวัยะแต่ผมไม่
ไปแบบว่า
กระจก <laughs>
ว้าอ่า
โอเค
ไม่ใช่เข็มนะไม่ใช่เข็ม ไม่ใช่เข็มนะเด้อ
สีม่วง น่าจะมีสีฟ้าเนาะจะได้ชี้ชอบ
ไหนอะสีฟ้า
ไม่มี มีแค่สองสี
เอาสีเขียวบ้างดิ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบเขียว
นี่ไงสีฟ้า
ไม่เอาอะอย่างนี้อย่างนี้น่ารักกว่าป่ะจ่ายตังค์ครบราคาทุกคน
ไปไป